สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ที่ไม่ประสงค์ออกนามเป็นอย่างสูงด้วยนะคะ ที่ได้ส่งอาหารและทรายมาให้เด็กๆที่บ้านแม่นะคะ แม่และเด็กๆขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านมากเลยนะคะ ท่านอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ วันใหม่ เธอเป็นลิงน้อยปีนเลยนะ มากราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจบุญก่อนเร็ว ค่ะ ท่านก็ได้ส่งของมาที่หน้าบ้านแม่นะคะ ท่านก็ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ขอให้ชีวิตท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ คิดการสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกๆอย่างนะคะ สาธุสาธุด้วยค่ะ เล่นอะไรกันครับลูก ประตูมีทางเข้าก็ไม่เข้านะ วันใหม่นะจะเข้าทางหน้าต่างนะ <laughs> อ้วน เอ้ย เตรียมกินข้าวเย็นแล้วนะอ้วนนะ อ้วนรอครับแม่ เดี๋ยวแม่ทำให้นะครับ